เตรียมเตรียม รถ
กระโดดใช่ไหม
เออยังไง
เดี๋ยวไม่จะแปลกนะ
น้องผีในฉากนี้
คือตรงไหน
ก็โดนเหมือนกัน
มันเป็นหนังผีใช่ไหมเนี่ย
ก็อารมณ์หนังผีไงคือ เหมือนมันเป็นหนังไง
มันมีผีไหม
ก็เกมมันก็เป็นเรื่องราวเหมือนหนังเนี่ยบางคนเอาเกมไปทำเป็นหนังแต่เราไม่รู้นะเว้ย
กระโดดเหรอ
ก็ลงไปครับ
เข้านี่หรอ
เข้าได้ไหมล่ะลองเข้าดิ
นี่เหรอ มันล็อก เข้านี่ได้ไง
เข้าได้ไหมล่ะลองเปิดดูดิ ดูก่อนมันคืออะไรด้วย นี่มันคือคนเฉยเดินเข้าไป